นี่คือ UH-60L Black Hawk รุ่นล่าสุดของ WL Toys รหัส k170 ณ เวลาที่กำลังแกะกล่องอยู่เนี่ยยังไม่มีขายในไทย ต้องซื้อผ่าน AliExpress เท่านั้น แต่เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้ เผื่อมันจะมีใน Shopee หรือ Lazada จะได้ง่ายขึ้น เป็น รุ่นล่าสุดที่เป็นสเกล โอ้ รู้สึกว่ามีอะไรให้ด้วยนะ มี helipad ให้ด้วย ลองดูนะ จะให้เห็นเลย จะจัดเลยว่าเทียบกับพวกนั้นเราเป็นยังไง คู่มือยังไม่มีเวลาอ่านเอาไว้นี่ก่อน นะแต่ที่น่าสนใจคืออันนี้ helipad โอ้โห ดูสิขนาดมันเป็นยังไง นี่เลย โอ้โห เป็นสเกลที่มีความสมจริงมากนะ คล้ายๆกับไอตัวยูเสียง ก่อนหน้านั้นนะยูเสียง F09 นะ ดูสิ ขนาด เป็นยังไงเมื่อเทียบกับ ลำอื่นๆนะ โอ้ สวยงามมากเลย สวยงาม อ่ะเดี๋ยวลอง ประกอบเข้ากับแท่น มันมีแท่นอันนี้ให้ด้วยซึ่ง จะทำให้เป็น เหมือนกับ ที่ตั้งโมเดลเนี่ย นะ ตั้งโมเดลบินได้ โอ้โห สุดยอดเลยจริงๆนี่ยังไม่ได้บินอะไรสักอย่างนะแกะกันสดๆแต่ให้เห็นเนี่ยว่ามันเป็นแบบนี้ สเกลเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆเนี่ย ดูแล้วมันจะใกล้เคียงกับ ไอ้ e-Sky นะ e-Sky ลำนี้ ใช่ละ e-Sky F150 นี่คือเล็กที่สุดที่ผมมีละ F150 V2 ส่วน Black Hawk รุ่นนี้เนี่ย สัดส่วนเท่ากันแสดงว่าไซส์เดียวกัน นะแต่มันไม่ได้บอกข้างกล่องว่าเป็นขนาดเท่าไหร่แต่ไซส์เดียวกัน นี่มาเทียบกันให้เห็นชัดๆนะ ส่วนรุ่นอื่น ก็จะใหญ่กว่า อย่างเช่นอันนี้ RC Era เนี่ยใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัด คลิปการบินเนี่ยเดี๋ยวดูยอดวิวอีกทีแล้วกันนะถ้ายอดวิวคลิปนี้มันน้อยก็จะไม่บินให้เห็น นะเอาไว้เล่นเองนะไม่สนใจใครแค่นั้นแหละแต่ถ้ายอดวิวมากพอก็ค่อยว่ากันอีกที นะแต่ตอนนี้มีความสงสัยนิดหน่อย คือ ทำไมมันหมุนได้อย่างนี้วะแล้วหมุนแบบฝืดๆนะ มันไม่ควรจะฝืดขนาดนี้ แล้วก็ดูซิว่าการ แกะแบตเตอรี่ทำยังไง ขอดูคู่มือแป๊บหนึ่ง Hold down the button ตรงด้านนี้แล้วดึงออกมา อ๋อมีแบตเตอรี่ขนาดเล็ก ประมาณนี้เสียบอยู่ เป็นแบตแบบ2เซลล์นะ2เซลล์800มิลลิแอม นะ ค่อยว่ากัน ส่วนตัวรีโมท ก็ คล้ายกับรีโมท ของไอตัว Beechcraft นะที่รีวิวไปเมื่อวันก่อน เนี่ยมีปุ่มข้างบนเนี่ยเหมือนกัน นะไม่รู้จะใช้ร่วมกันได้หรือเปล่านะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ก็สรุปนะคลิปนี้จะเป็นการตัดสินแล้วว่าจะมีการรีวิวต่อไปไหม ถ้ายอดวิวน้อยไม่เป็นที่น่าพอใจก็จบกันตรงนี้นะเราไปหากันเองแล้วกัน ว่ามันเป็นยังไงนะแต่ตอนนี้ณปัจจุบันที่กำลังพูดอยู่เนี่ยยังไม่มีการรีวิวรุ่นนี้ ไม่ว่าจะในไทยหรือในต่างประเทศไม่มี นะยกเว้น โฆษณาของมันเอง จากบริษัทแม่ โอเคนะ แค่นี้แหละ เจอกันเมื่อชาติไม่ต้องการ จบ
แดกซะ